วาระระดับประเทศ ฟังแถลงการณ์จากเพจน้องไนท์นิรมิตเทวาจุติ ดูยิ่งใหญ่อลังการดาวล้านดวงมาก นึกว่าประกาศจากคสช.มีทำเสียงเข้มซะด้วย
ำเสนอเรื่องราวอันเป็นเท็จทำให้สังคมบิดเบือน รวมทั้งขอเรียกร้องให้นายกรัฐมนตรีได้ตั้งคณะทำงานเพื่อการปฏิรูปการทำงานของสื่อสารมวลชนนี้ด้วย
ด้านพี่หนุ่มกรรชัยอ่านข่าวแล้วก็ถึงกับส่ายหน้าที่เพจอีซ้อขยี้ข่าวได้เผยว่ามีพระท่านหนึ่งไปก้มกราบน้องไนท์และในไลฟ์พระท่านนี้ก็ยังได้ว่าพี่หนุ่มฉ่ำเลยก่อนจะมาบอกว่าทำไปเพราะความเขลาแต่พี่หนุ่มบอกเดี๋ยวเจอกันแน่
ทีนี้ ความเขลานี่คืออะไรเหรอภาษาโลกเนี่ย
โง่ไง
จริงๆก็ยอมรับแหละว่าตนเองเนี่ยอยู่ในไลฟ์จริงเพราะความเขลาโดยขอยอมรับผิดและแสดงความรับผิดชอบและที่สำคัญนะ พระรูปนี้ ด่ากูยับเดี๋ยวรู้กัน
โดยในแถลงการนั้นได้มีการอธิบายถึงคำว่าเชื่อมจิตของน้องไนท์ด้วยว่าเป็นการปรับคำพูดจากพระไตรปิฎกให้ฟังแล้วเข้าใจง่ายขึ้นเข้ากับยุคสมัยนั่นเอง
คำว่าเชื่อมจิตเนี่ยเป็นการสื่อสารทางจิตเช่นเดียวกัน แตกต่างเพียงแค่คำเรียกขาน เพราะเป็นเพียงคำสมมุติทางภาษาในแต่ละยุคสมัยเท่านั้น
ทำเอาแพรรี่ไพวันถึงกับตั้ง status ถามแทนใจใครหลายคนว่าพอเขาจะเข้าไปตรวจสอบสำนึกรักพระไตรปิฎกขึ้นมาทันทีขณะที่ทนายอนันตชัยชัยเดชก็ได้มีการโพสต์ฝากถึงสำนักพุทธให้เร่งเข้าไปตรวจสอบด้วยว่าลัทธิเชื่อมจิตมีบัญญัติในพระไตรปิฎกไหมให้เวลา3วันถ้ายังไม่คืบหน้าก็คงจะต้องออกโรงเองซะแล้วด้านแม่ของน้องไนท์ก็บอกยินดีให้สำนักพุทธเข้ามาพูดคุยจะได้อธิบายความจริงให้ฟังแต่ทำไมพอมีข่าวแว่วๆว่าทางสำนักพุทธศาสนาและกระทรวงพม.ลงพื้นที่สุราษฎร์แม่และครอบครัวกลับมาโผล่ที่ชลบุรีละเนี่ยแบบนี้โซเชียลก็สงสัยว่าเรียกหนีหรือเปล่าบางก็บอกว่านาทีนี้ไม่ต้องสำนักพุทธแล้วแหละต้องสรรพากรเท่านั้น
พี่อยากเจอไหมกับสำนักพุทธพี่อยากเจอเพื่อที่อะไรเพื่อที่เราจะได้ให้คุณรู้ว่าข้อมูลที่ความเป็นจริงอ่ะมันคืออะไรไงเพราะสิ่งที่เกิดกับน้องมันเป็นภูมิรู้ที่มีอยู่ในตัวน้องไงคะ สิ่งที่น้องพูดคือภูมิรู้ที่มีอยู่ในตัวน้อง แต่หลักการน้องอ่ะพี่ดูว่าน้องจะใช้วิธีการเชิงแบบเหมือนเปรียบเทียบอ่ะ
ส่วนคุณพ่อของน้องไนท์ก็ได้มีการออกมาชี้แจงว่าที่ลูกต้องลงมาเกิดเพราะมีหน้าที่มีภารกิจจากเบื้องบนฟังจบก็ถึงกับกุมขมับเลยนิทานเรื่องนี้เป็นตุเป็นตะซะจริงๆ
น้องไนท์อยู่ชั้นอนาคามีซึ่งน้องไนท์ไม่ต้องลงมาเกิดแล้ว แต่ว่าที่ลงมาครั้งนี้เพราะว่ารับหน้าที่สำคัญที่ยิ่งใหญ่ลงมาก็ลงมายังไม่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์นะต้องลงมาเป็นชั้นพญานาคก่อนครับ
เดิมของน้องไม่ใช่พญานาคเนาะน้องอยู่อนาคามีแล้วก็ลดลงมามาเป็นพญานาค
เห็นทีคงต้องฝากความหวังไว้ที่เลิกลากที่แฝงตัวเป็นนาตาชาเข้าไปหาข้อมูลความหวังของหมู่บ้านซะจริงๆแต่ก็แอบห่วงไม่ได้เกรงว่าจากนักสืบจะกลายเป็นสาวกไปอีกคนนี้สิ
เธอมีพิรุณตอนวันสงกรานต์ จะมีอาการไม่ปกติให้ทำยังไง
เชื่อมจิตกันสนุกแค่ไหนก็ดูเอาเอง อาจารย์น้องไนซ์มีเพื่อนเล่นเต็มไปหมดคงไม่เหงาแน่นอน ชาวเน็ตบอกครอบครัวหรรษาสาวกลันลาครบสูตร เรื่องนี้จะจบยังไงก็ต้องรอดูกันต่อไปค่ะ